ผมครับกฤษพลเดชวิสัยครับ เรื่องราวของแทนไทย กับน็อตกองสลากพลัส หลายคนก็คงจะจำได้ หลายคนก็คงจะลืมเลือนไปแล้วท้าความนิดนึงนะครับ แทนไทยเขาก็โด่งดังตรงที่เขามาซื้อทะเบียนรถป้ายทะเบียนรถ40กว่าล้าน ส่วนน็อตกองสลากพลัสเขาก็เป็นเจ้าของสลาก แล้วก็มีปัญหากับคุณสันทนะ สองคนนี้ก็ดังมากเลยเป็นเน็ตไอดอลแล้วก็โอ้โห จริงๆเขาก็ไม่หล่อเท่าไหร่หรอกครับพอดีเขารวย พอเขารวยเขาเลยดูหล่อขับรถซุปเปอร์คาร์มีเงินใช้อย่างกับเบี้ยมันก็เลยดูดีมีชาติตระกูลไปหมดเลยปรากฏว่า ดีเอสไอ ก็เข้าไปสอบนานแล้วนะ ไปสอบแล้วก็ให้ทาง สลากออนไลน์ของคุณน็อตนะยุติการขายอ่ะ ใช่ป่ะแล้วก็สอบไปสอบมาแล้วมันมาโยงกันสองคนนี้มาโยงก็คือว่า แทนไทยอ่ะแทนไทยที่คนที่แจ้งความจับ คุณสนธิลิ้มทองกุลน่ะ ในข้อหาหมิ่นประมาทหาว่าไปพัวพันกับพนันออนไลน์ทำนองนี้นั่นแหละก็โด่งดัง เรื่องนี้ที่ว่าไม่กลัวไงคือทั้งแทนไทยทั้งน็อต ไม่กลัว คนใหญ่คนโตไม่กลัวคนอย่างสนธิลิ้มทองกุลไม่กลัวคนอย่างสันทนะ ฮะถือว่าเจ๋งเลยเป็นคนรุ่นใหม่ที่แม่งเจ๋งอ่ะคือถ้าเป็นสมัยโบราณก็เป็นเจ้าพ่อเป็นมาเฟียรุ่นใหม่ไอ้รุ่นใหม่นี่น่ากลัวมากๆนะเพราะว่าเงินเยอะ สมัยก่อนมาเฟียสมัยก่อนก็มีเงินหลักล้านเดี๋ยวนี้มันมีเป็นร้อยล้านเป็นพันล้านเป็นหมื่นล้านเลยทีเดียวแต่ผมไม่ได้บอกว่าสองคนนี้เขาเป็นมาเฟียนะเขาดูลุกแล้วมันก็โอเคเลยนะมันก็เหมือนกับมาเฟียฮ่องกงนะแต่เป็นมาเฟียเปล่าผมก็ไม่รู้เขาก็ทำงานโดยสุจริตนะปรากฏว่า ดีเอสไอ ก็เข้าไปก็สอบสาวราวเรื่องเรียบร้อย ก็สรุปได้ว่ามีมูลครับ มีมูล คือรวบรวมสำเนาทั้งหมดนะ 70,978 แผ่น แล้วก็มีผู้ต้องหา4ราย4รายนี่ไม่ใช่4คนนะ4ราย ส่งพนักงานอัยการสำนักงานคดีพิเศษเพื่อพิจารณาตามกฎหมายต่อไปก็คือดีเอสไอก็เหมือนตำรวจครับส่งอัยการก็ดูซิว่าอัยการจะฟ้องไหม ก็คือกล่าวหาว่าดำเนินคดี กล่าวหาว่า กิจการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลบนแพลตฟอร์มออนไลน์ของเอกชนชื่อกองสลากพลัสของนายพันธวัฒน์น็อตกองสลากพลัส แจ้งข้อหาดำเนินคดีผู้เป็นเจ้าของกิจการและนายทุนของกิจการดังกล่าวรวม4ราย ก็คือนายพันธวัฒน์ แล้วก็รายที่2ก็คือบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัด รายที่3ก็คือนายแทนไทย และรายที่4ก็คือบริษัทไททันแคปิตอลกรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัด ไอ้ บริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัดก็คือของน็อตนะครับ แล้วก็บริษัทไททันแคปิตอลกรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัดโฮลดิ้งจำกัดก็คือของแทนไทย นะในข้อหาร่วมกันจัดให้มีการเล่นพนันออนไลน์ทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์โดยไม่ได้รับอนุญาตและร่วมกันฟอกเงิน เป็น2คดีนะ พนันออนไลน์กับฟอกเงิน ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงไหนนะแค่ตำรวจมีมูลก็ส่งอัยการเราก็ดูซิว่าอัยการเขาจะว่าไง ถ้าการดูหลักฐานไม่โอเค ยังไม่รัดกุมก็จะส่งกลับไปที่ ดีเอสไอ ให้หาหลักฐานเพิ่ม และถ้า DI ไม่มีหลักฐานเพิ่มหรือเพิ่มไปแล้วอัยการก็ยังดูแล้วมันยัง ไม่มีมูลอัยการก็จะสั่งไม่ฟ้องก็จะจบตรงขั้นตอนนี้ ทั้งไทแทนทั้งน็อตก็จะเป็นคนบริสุทธิ์ แต่ถ้าอัยการเห็นว่ามีมูล ส่งไปที่ศาล ศาลก็จะเป็นคนตัดสิน ก็จะมีการสอบพยานสืบพยาน รวบรวมหลักฐานทั้งหมดแล้วก็จะตัดสินว่า น็อต กับแทนไทย จะผิดไม่ผิดนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งก็ยังอีกยาวไกลนะครับกรณีนี้ก็โอ้โหอีกหลายปี หลายปีดีดักด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นก็มาส่งข่าวให้ฟังเฉยๆนะครับการที่เราทำอะไรอะบางทีนะ เราแม่งรวยผิดหูผิดตาก็โดนคนจ้องจับผิดไงก็หาว่าเราทำธุรกิจผิดกฎหมายบ้างหาว่าเราทำพนันออนไลน์บ้างหาว่าเราฟอกเงินบ้างหาว่าเราค้ามนุษย์บ้างหาว่าเราค้ายาเสพติดบ้าง โอ้อะไรทำนองนี้ก็จะมีข้อหามารุมมาตุ้มกันเยอะแยะ มากมาย สู้ผมไม่ได้ครับผมแม่มีข้อหาว่ายากจนผิดปกติแล้วก็อีกข้อหานึงก็จนดักดานเนี่ย <laughs> คือแม่งสองข้อหาเนี่ย ก็เลยไม่ได้โดนตรวจสอบอะไรทั้งสิ้น ก็จะซวยตอนที่ ผู้การแต้มบอกว่าจะต้อง จัดการในพวกยูทูบเบอร์ว่ามันเสียภาษีกันหรือเปล่า <laughs> ครับ ไม่เป็นไรครับผมว่าจะจัดการเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายแล้วกันเพราะเดี๋ยวผู้การแต้มจะมาเล่นงานผม <laughs> ครับผม อ้าวตอนนี้ก็เป็นการส่งท้ายปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับหลายคนก็มีปัญหา คือทั้งปีเนี่ยแม่งระยำมากแม่งปัญหาเยอะแยะมากโอ้โหหนี้สินลุงลังแต่ตอนนี้คนที่มีหนี้สินลุงลังมันไม่เป็นไรหรอกครับ เพราะมันไม่อายเหมือนสมัยก่อน ถ้าสมัยก่อนใครเป็นหนี้มีคนมาทวงหนี้รถโดนยึดบ้านโดนยึดก็จะอับอายขายหน้าแต่เดี๋ยวนี้ไม่เป็นไรครับเพราะแม่งก็โดนยึดกันทั้งหมู่บ้านแล้วครับก็เลยไม่อายนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจมันเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้เศรษฐกิจหรือตัวเองทำให้เศรษฐกิจไม่ดี นะก็ไม่มีปัญหาอะไรปีหน้าฟ้าใหม่ค่อยว่ากันใหม่ ก็แล้วกันนะครับชีวิตมันไม่มีอะไรแน่นอนหรอก บางวันก็มียศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งใหญ่โตเป็นรัฐมนตรีมีคนเดินล้อมหน้าล้อมหลังเดินตามเป็นพวนตาม เป็นกลุ่ม เป็นก้อนแต่พอหมดอำนาจหมายังไม่มองเลย หมามันเห็นหน้าเดินเข้ากรมหมามันเห็นปุ๊บมัน ยังหันหลบหนีไปเลยอ่ะเพราะว่าตอนนั้นถ้าเรามีอำนาจวาสนาเมื่อไหร่เราก็ต้องใช้อำนาจนั้นมาทำคุณงามความดี กับผู้คนกับพี่น้องประชาชนอย่าใช้อำนาจนั้นมาเบ่งมาก่างเพราะมันไม่จีรังยั่งยืนอะไรหรอกครับ คนที่หมดอำนาจแล้ว แล้วก็ถ้าจนด้วยก็จบเลยถ้ารวยก็ยังพอมีคนจะคบบ้าง อ่ะ เพราะฉะนั้น ก็อย่าประมาทกับการใช้ชีวิต ก็แล้วกัน อย่ารวยมากเกินไปมันก็จะเป็นที่จ้องจับตาจ้องจับผิด กันอยู่นะครับก็ดูกันไปว่าแทนไทยกับนอทกองสลากนั้น วิถี ของเขา จะเป็นอย่างไรก็ดูกันไปถ้าพ้นผิดถ้าหลุดคดีคราวนี้ก็ไปโลดแหละ แต่ถ้าแพ้ก็อาจจะต้องติดคุกติดตาราง นะนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับผมตอนนี้ผม อยู่ที่ศาล พระนเรศวรพระเอกาแล้วก็พระสุภกัลยาครับที่ผมนำมานี่ข้างหลังนี่เห็นไหม ก็นำมานะครับมีพระเอกาที่ไปอยู่คู่กับพระนเรศวรแล้วก็ด้านนั้นเป็นพระสุภกัลยา ผมก็มาตกแต่ง มาทาสีใหม่ครับไม่ได้มาเองครับอาจารย์เชียงออยมาทำให้นะโอเค อันนี้ก็ ขอบคุณนะที่ติดตามมาแล้วก็มาซื้อหนังสือผมหน่อยคาถาตำราพลิกชีวิตครับหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือขายดีของผมก็ซื้อไปอ่านนะในช่วงนี้ปีนี้แหละไปอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจ แล้วก็ปฏิบัติตาม ปีหน้าจะไปรอดผมจะบอกให้ หนังสือเล่มนี้มีประโยชน์มากๆควรจะมีทุกคน ไม่ว่าจะเป็นสายมูหรือไม่ใช่สายมู สายมูควรจะมีอยู่แล้วถ้าไม่ใช่สายมูก็ควรจะซื้อไปอ่านเพื่อประดับความรู้นะครับจะได้รู้ว่าเจ้าสัวทั้งหลาย นายพลทั้งหลาย ผู้บริหารทั้งหลายรัฐมนตรี นายก ทำไมเขาถึงนับถือ หันมา สายมูเตลู ต้องมาดูสิว่าต้องเอะใจกันบ้างซื้อไปนะครับเงินก็ไปเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้และก็หมาจรจัดนะครับผม ติดต่อมาได้3ช่องทางครับทาง Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์เบอร์ดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับแล้วก็ แนะนำพระนางพญาสยามครับจริงๆผมทำ มาร่วม2 ปีแล้วนะรุ่นนี้นะ ทำแล้วก็จำหน่ายจากไปก็เยอะพอสมควรแต่ตอนนี้ผมเอามาเข้าพิธีพุทธาภิเษกวาระ2และวาระ3ภายในเวลาใกล้ๆกันวาระ1ครูบาบุญล้อมกับอาจารย์จ้ำศรีโพธาปลุกเสก ที่วัดราชบูรณะวาระ2นี่ครับปลุกเสกที่ วัดนางพญาและวาระ3ปลุกเสกที่วัดราชมณฑลนะครับก็เรียบร้อยแล้ว3วาระด้วยกันศักดิ์สิทธิ์มากๆชื่อว่านางพญาสยามครับ ให้บูชาองค์ละ290 บาทก็ เข้าไปสมทบทุนกองทุนอิสรพลเช่นเดียวกันนะครับสั่งซื้อสั่งจองมาได้มาให้ของขวัญ พวกเพื่อฝูโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับผู้หญิงที่คิดว่าตัวเองเนี่ย สมควรจะเป็นนางพญาก็ นำพระองค์นี้ไปบูชาไปเลี่ยมทองเลี่ยมฝังเพชร ใส่คล้องคอเพื่อเป็นสิริมงคล กับตัวเองนะครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับดูโฆษณาท้ายคลิปเรายังมีของสินค้าเยอะแยะมากมายจำหน่ายอยู่นะก็สั่งซื้อมาได้ช่องทางเดียวกันที่ผมบอกไปแต่แรกแล้วครับวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงขอให้ท่านมีความสุขนะ ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้